วงมาลัยสั่นนะฮะแล้วเราต้องถ่วงล้อ ทีนี้ปกติเป็นเรื่องถ่วงล้อของรถยนต์เนี่ยลูกค้าคงจะทราบกันดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจะมาคุยกันอีกแบบหนึ่งนะฮะ ก็คืออย่างอันนี้เป็นล้อของรถลูกค้า ซึ่งมันมีอาการสั่นสั่นขึ้นพวงมาลัยนะครับ ยางทุกอย่างดีหน้ายางดี นะฮะ ดีไปหมด แต่พวงมาลัยมันสั่น นี่คือลูกค้าไปถ่วงล้อมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เราจะทำการแก้ไขใหม่ ทีนี้ เดี๋ยวเราขอ present นิดนึงนะ นี่เป็นเครื่องถ่วงล้อรุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทกิจจานะนำเข้าจากประเทศอิตาลี เป็นระบบ Sonar นะฮะ นี่ ตามปกติแล้วเนี่ยเครื่องถ่วงล้อเนี่ยเราจะต้องมาป้อนนะว่าล้อขนาดเท่าไหร่อะไรยังไงสำหรับล้อทั่วไปเนาะเออเครื่องทั่วไปสำหรับเครื่องทั่วไป เราจะต้องมาป้อนว่าล้อขนาด ขอบเท่าไหร่สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหกกว้างเท่าไหร่ เครื่องตัวนี้ไม่ต้องนะฮะเป็นระบบ Sonar ก็คือตัวนี้ มันจะประมวลผลอัตโนมัติว่าล้อขอบเท่าไหร่ จากนั้นก็คือจะมีการกลิ้งนะฮะโอเค แล้วก็ เราข้ามมาดูตรงเรื่องตะกั่วของล้อก่อน ตรงนี้ผมอยากให้ดูมากเลย นี่ล้อลูกค้าผมทำความสะอาดแล้วนะฮะ นี่ฮะตะกั่วเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นตะกั่ว mix ก็คือว่าตะกั่วแบบเอาเศษตะกั่วมารวมรวมรวมกันนะฮะติดอย่างเงี้ย ซึ่งมันมันมันไม่โอเคเลยการทำแบบนี้ มันก็เลยมีอาการสั่น แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าค่ามันจะได้แบบไหน โอเค เดี๋ยวคลิปยาวนะครับ ก็ปิดฝาครอบได้เลยนะครับ ก็มาดูนะฮะตรงนี้ เครื่องก็จะหมุน หมุนปุ๊บ ก็จะแจ้งเลยว่า อ่ะโอเค ตอนนี้เครื่องแจ้งมาแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายให้ใส่ตะกั่วเพิ่ม ยี่สิบ ฝั่งขวานี่อยู่ที่ ห้าสิบ ซึ่งเราจะไม่ทำวิธีนี้นะฮะ เราก็ จะเอาตะกั่วเดิมออกก่อน อ๋อเดี๋ยวนะฮะพอดีเครื่องมันล็อกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ Laser มันชี้ให้ติดตะกั่วอยู่ ผมจะเอาตะกั่วตรงนี้ออกก่อน ตะกั่วเดิม นะฮะ ตะกั่วเดิมออกก่อน ตรงนี้ปล่อยอย่างนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันยาว แล้ว ผมก็จะหมุนฝาครอบล้อใหม่ เราให้ดูว่า เครื่องถ่วงล้อ จะถามหาตะกั่วที่เท่าไหร่ อันนี้คือตอนนี้ล้อไม่มีตะกั่วแล้วนะครับ ยังใช้ตะกั่วย่อยอยู่ แปดสิบกับยี่สิบ ผมจะเริ่มใหม่ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เราจะเลือกว่าเราจะติดตะกั่วตรงไหน อย่างเงี้ยนะฮะ ผมเลือกติดตะกั่วตรงนี้ มันจะดังตีดดูที่หน้าจอเนี่ยแจ้งละหนึ่งนะแล้วอันที่สองคือด้านใน แล้วก็ชี้เข้าไปเลยนะครับ ผมจะติดตะกั่วตรงนี้ อ่าโอเค เสร็จแล้ว ระบบ Sonar จะแจ้งว่า ให้ ให้ครอบนะฮะตะกี้ลืมลืมลง อ่าครอบปุ๊บ อันนี้ก็จะหมุน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะถามตะกั่วที่เท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ถามหาตะกั่วแค่ห้าสิบห้า ซึ่งอันนี้คือติดตะกั่วตำแหน่งเดียวเลยนะฮะ มันสามารถที่จะแบบติดสองฝั่งก็ได้ นี่ ขวาหกสิบ ซ้ายสิบ เท่ากับเราต้องใช้ตะกั่วเพิ่มเป็นเจ็ดสิบกรัม เราไม่เอา เครื่องก็จะเป็นออโต้ให้เลยว่า เฮ้ย ติดตำแหน่งนี้ดีกว่า ใช้น้อยมาก ใช้แค่ห้าสิบห้ากรัม ล้อก็จะเบาขึ้น ได้ศูนย์ถ่วงที่ดีแน่นอน จากนั้น เราก็จะหมุนล้อนะครับ เราก็จะหมุนล้อหาตำแหน่ง อ่า เดี๋ยวพอใกล้ๆ พอมันถึงตรงนี้ปุ๊บ เครื่องมันจะล็อกไม่ให้เราหมุนต่อ แล้วจะเลเซอร์จะชี้นะครับ ให้เราติดตะกั่วตรงไหน อ่า โอเค ดูนะครับ จะถึงแล้ว อ่า โอเค เครื่องบอกว่าให้ติดตะกั่วตรงนั้น ห้าสิบห้ากรัมนะครับ เนี่ยนะฮะ ห้าสิบห้ากรัม โอเค ผมก็จะใช้ตะกั่วอยู่ที่ ห้าสิบห้ากรัม อ่า เนี่ย ตรงจุดที่เลเซอร์ชี้นี่คือเครื่องประมวลผลให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ให้เราติดตะกั่ว ให้ได้ตรงกลาง center ของมันนะครับ อย่างตะกั่วเนี่ย เราจะเห็นนะ สิบ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ตรงเนี้ยเขาให้ติดอยู่ที่ ห้าสิบห้ากรัม ก็คือให้ติดอยู่ประมาณนี้ให้อยู่ตรง center เนี่ยนะครับ มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ มาดูติดกล้อง ติดยากนิดหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็เอาขึ้น ครอบล้อ แล้วก็มาดูกัน นี่ โอเค นี่คือเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือเราจากเดิมที่ตะกั่วสเปซสปาอย่างเงี้ย ตอนนี้คือเราติดตะกั่วตำแหน่งเดียวตรงจุดนี้นะฮะ แต่หลังจากถ่วงล้อเนี่ยควรจะกดกดย้ำๆหน่อยนึงนะ เพื่อให้กาวมันแน่นนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปจะยาว ทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องตะกั่วนิดนึง ตะกั่วเนี่ย อยากจะให้เข้าใจกันด้วยนะครับ นี่คือตะกั่วทั่วไปก็คือเป็นผสมเหล็ก ใช้แม่เหล็กดูดติดแน่นอนนะครับ ซึ่งหลายๆหลายๆร้านก็สะดวกใช้กันแบบนี้ แกะง่ายนะฮะ แล้วก็หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง ส่วนที่เป็นสีอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ นี่ร้านพ่นสีเอง บางทีเราเจอล้อดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะกั่วที่ดีกว่าเดิมหน่อยนะฮะแบบบางนะครับ ขึ้นรูปมาดีมาก และที่ดีๆเลยก็คือนี่ตะกั่วแท้ น้อยคนที่จะใช้ครับ เพราะว่ามันต้องตัด แต่ว่าข้อดีของพวกตะกั่วแท้อย่างเงี้ย มันสั้นครับ น้ำหนัก หกสิบ กรัมเท่ากันนะครับ แต่มันสั้นกว่า เวลาเราเจอล้อที่ต้องถามหาตะกั่วเยอะๆ เราไปติดสั้นๆแค่นั้นเนี่ย มันจะดีมาก มันจะถ่วงได้ลงกว่าดีกว่า ยิ่งพวกออฟโรดนะครับ โอ้โห ติดกันทีเป็นปึ๊บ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 เลย แต่ถ้าเครื่องถ่วงล้อดีๆอย่างเงี้ย หายห่วง เนี่ยนะครับ เครื่องถ่วงล้อตัวนี้นำเข้าโดยบริษัทกิจจานะฮะ จากประเทศอิตาลี ดีมาก ผมแนะนำเลย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการขายนะฮะ แต่เครื่องเขาดีจริง เนี่ยฮะ มันดีกว่าเครื่องแบบทั่วไปแน่นอนนะฮะ ถ้าทางบริษัทกิจจาเห็นคลิปนี้ก็จะแถมอะไรให้ก็เอานะครับผมนะเดี๋ยวซื้อลงซื้อลิฟต์อยู่ก็ขอส่วนลดได้เยอะด้วยนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้จบแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ